ก็จริงๆมัน Product มันเป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟ Instant Coffee เป็น 3 in 1 นะครับ เราชูจุดเด่นด้านความแตกต่างในเรื่องของกลิ่นและรสชาตินะครับ ก็ออกมา ช่วงแรกก็คือ 7 กลิ่นแรกก่อนเลยนะครับลิ้นจี่พีชมะพร้าว butterbeer butterscotch เมลอน แล้วก็สตรอเบอรี่มอคค่านะครับ ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนทำงาน
นะฮะ
ชีวิตคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ต้องการ หาเครื่องดื่มที่แปลกๆ แตกต่างเข้ามาในชีวิตนะครับ
ดีเลยฮะ ชอบเลยฮะเพราะว่าบางทีผมกินกาแฟสำเร็จรูปอะไรเงี้ยบางทีเรารีบอะไรเงี้ย บางทีคาเฟอีนมันไม่ถึงนะแต่พออันนี้พอรีบด้วยแล้วคาเฟอีนเขาค่อนข้างโอเคด้วยมันเลยทำให้เราแบบ ตื่นไวอะฮะ ใช่
กิน
จริงๆผมชอบ เมลอนฮะแล้วก็มะพร้าวก็ดีนะพี่
แรงบันดาลใจจริงๆแล้วมันมาจาก จริงๆผมเป็นคนกินกาแฟทุกวันกินมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยตั้งแต่มัธยมยันทำงานเลยนะครับคือมันเกิดคำถามกับการกินกาแฟอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเราจะกินอะไรดีเราจะกินเมนูไหนดีนะครับ มันก็เลยมีแค่แบบมันก็วนๆอยู่ประมาณ 5-6 เมนูนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่า เราสามารถที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆจากการทานกาแฟได้ไหมมันก็เลยเป็นที่มาของ Taste Note ว่ามันจะมีทั้งหมด7กลิ่น 7 รสชาตินะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมี plan ที่จะ ออกมาอีกหลากหลายรสชาติเลยเราต้องการความแตกต่างแบบอยากจะให้ทุกวันที่กินกาแฟเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับอันนี้คือ passion ที่มาที่ไปของ Taste Note ก็ feedback ค่อนข้างดีครับเริ่มมีออเดอร์เริ่มมีอะไรเข้ามาแล้วแล้วก็มีคนอยากชิมอยากลองเยอะมากนะครับใช่ครับในแง่ของเทรนด์เรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ในแง่ของความแปลกใหม่รสชาติที่แตกต่างด้วยนะครับจริงๆการตลาดแผนมันถูกคุยไว้ในส่วนของปีหน้าเป็นหลักนะครับก็ปีหน้าว่าจะกิน Market Share ให้ได้ เรียกว่าทำยอดสักหลักร้อยล้านแล้วกัน นะครับช่องทางหลักตอนนี้ก็มี Loft ที่แรกเลยแล้วก็ในส่วนของออนไลน์ Shopee Lazada Facebook IG TikTok มีหมดทุกช่องทางนะครับ ตัวแทนจำหน่ายไม่มีครับ ตอนนี้เป็นหลักๆ จะผลักดัน Taste Note เข้าสู่ Modern Trade เป็นหลักนะครับ จะเข้าไปอยู่ในห้างหลาย ๆ ที่ ในส่วนตลาดต่างประเทศเนี่ยมันยังไม่ใช่แผนของปีหน้านะครับ มาแผนของปีหน้าเนี่ยเราเน้นในไทยก่อนเลยอยากให้ ไทยเป็นประเทศแรกที่ได้สัมผัสกาแฟที่มันมีความแตกต่างแบบนี้ใหม่ก็ฝาก Taste Note นะครับ มี 7รส7กลิ่นนะครับ กินได้ 7 วันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ฝาก Taste Note ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
กาแฟเป็นอะไรที่ทุกคนกินตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็แบบเน้นสะดวกเน้นไวอะไรเงี้ยแล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยแล้วก็สุขภาพก็ดีด้วยอะไรเงี้ยยิ่งคนที่ทำงานหนักๆเหนื่อยๆพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเมนูที่กินแล้วก็ยังประคองสุขภาพไปได้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็แนะนำมากๆอร่อยฮะอร่อยจริงๆผมลองมาแล้ว7รสชาติครับ